ซวยแล้ว มื้อนี้อิงคือบ่มารับไปโรงเรียนวะ
อ้ายกีดเฮ็ดหยังอยู่จ้า
เล่นเกมครับ ดันแรงอยู่
เป็นตาม่วนแท้สอนแพทเล่นนำได้บ่
แรงง่ายสิบ่ตกติ
อ้ายก็อย่าเพิ่งเล่นโหมดลงแรงมาสอนน้องก่อน
ก็ได้ก็ได้ มา มานั่ง มันก็ค่ำแล้วอ้ายว่าเรากลับบ้านปะ
จ้า
เป็นหยังวะครับ
บ่จ้า
สูสองคนเป็นไผมาขวางกูเฮ็ดหยัง
มึงนั่นล่ะไผ มึงคือมายุ่งกับน้องแพทของกู บิวจัดการมัน กูสิสั่งสอนมันให้มันรู้ซะบ้าง ของไผไผก็หวงเว้ย
ปล่อยกู กู
กูสิสั่งสอนให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ
โอ้ย ลูกพี่ ผิดคน
อืมคราวนี้แหละบ่พลาดแท้
โอ้ โอ้ย เดี๋ยว ผมจัดการเอง
หยุดเส้นยังกันน่ะ
ฝากไว้ก่อนเด้อมึง
ไอ้กิดอ้ายเป็นอย่างไรบ่ เออ ถ้าบ่มีอย่างเราอิงขอตัวกันเด้อ
จ๊ะเอ อิงเป็นหยังคือบ่มาฮับอ้ายมาโรงเรียน อิง อิงเป็นหยัง เป็นเม้นติ
ถอยไปเมื่อนี้อิงสิกลับบ้านกับดิวหน้าดิวมาแล้ว
เดี๋ยว คุยกับอ้ายก่อนค่อยไป ดิวคงบ่ฟ้าวขนาดนั้นดอก
บ่บ่มีอย่างสิเว้านำหลีกไป
คุยแป๊บเดียว
สิหลีกบ่หลีก
บ่หลีก ถ้าอิงบ่คุยกับอ้ายอ้ายก็สิขวางอยู่นี่แหละ
บ่หลีกมันบ่
โอ๊ย
อ้ายเจ็บบ่จ้า
บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวแพทไปส่งอ้ายอยู่บ้านเองเด้อ
แล้วหมู่น้องสิกลับจั่งใด
บ่เป็นหยังจ้า บ้านหมู่น้องอยู่ใกล้ๆย่างกลับก็ได้ เนาะนิว
ใกล้บ้านมึงติ บ้านกูห่างจากโรงเรียนตั้งยี่สิบกิโล สิให้กูย่างกลับจั่งใด
สิกลับบ้านติ เดี๋ยวน้องไปส่ง
นี่ติน้องอ้าย ที่ได้ยินว่ารู้จักกันมาแต่โดนแต่ได้เป็นแค่พี่น้อง
ก็พี่นี่ล่ะ ที่คอยดูแลไอ้กินมาตลอด จังซั่นอ้ายแล้วคงสิบ่อยู่เป็นผู้เป็นคนมาฮอดซุมื้อนี้ดอก ทั้งไปฮับไปส่งป้อนข้าวป้อนน้ำถูสบู่
ใส่บอกว่าบ่ได้เป็นอิหยังกัน เปลี่ยนต้องคอยถูนั่นถูนี่ให้กันนำหาไอ้กิจ
เอ่อ คืออ้าย
สต็อปไม่ต้องเว้าอีหยังทั้งนั้น
ที่เว้ามาน่ะ เขาเต็มใจเฮ็ดบ่เนาะ หรือเจ้าของเสนอหน้าอุ๊ย หรือว่าเจ้าของอยากเฮ็ดเอง
นี่น้องเว้าอิหยังก็ระวังปากแหน่เด้อพวกพี่เป็นพี่ตั้งว่าจักปี จะแก่แดดหลาย
ก็บ่กี่ปีเดะล่ะ เฒ่ากว่าสองปีหนึ่งเนาะแพท
เนาะ
ปากดีแท้ล่ะ ตบจักบาทซะบ่
พอก่อนหลิว